ก็ครับผมพามาชมครับผมเนาะพอดีลูกค้าเอามาซ่อมครับผมเนาะ เป็นชุดตู้ Karaoke ฟังในบ้านครับผมเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอก 10 นิ้วครับผมเนาะ 10 นิ้วหนึ่งคู่ครับผมเนาะเป็นเครื่องเสียง ฟังในบ้านครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ลูกค้าเอามาซ่อมครับผมลูกค้าแจ้งว่า ไฟเข้าครับผมเนาะ ไฟเข้าแต่เสียงไม่ออกครับผมเนาะมันเป็นอะไรครับผมเนาะรุ่นนี้ใครใช้อยู่ครับผมเนาะใครใช้อยู่ เจออาการอย่างนี้ครับผมเนาะไฟเข้าแต่เสียงไม่ออกนี่ผมแกะเรียบร้อยครับผมเนาะแต่ผมยังไม่ได้เช็คนะ ผมจะมา เอาลองก่อน ลูกค้าเอามาเสียงไม่ออก เราก็ต้องลองก่อนครับผมเนาะ บางทีมันอาจจะมีอะไรหลวมหรือว่ายังไงครับผมเนาะเสียงไม่ออก ผมก็แกะเรียบร้อยผมยังไม่ได้เทสเนาะ เดี๋ยวผมจะมาลองว่ามันเป็นอะไรครับผมเนาะไฟเข้าเสียงไม่ออก หรือว่าลูกค้า เสียบแจ็คอะไรไม่ดีหรือว่ายังไงครับ ก่อนซ่อมเราต้องลองครับผมเนาะไม่ใช่ว่าซ่อมเลยครับผมเนาะบางทีก็ต้องเช็คก่อน ลองเปิดสวิตช์กันดูครับผมเนาะเสียบปลั๊กเรียบร้อยครับผมเนาะ สวิตช์ก็อยู่ข้างหลังครับผมสวิตช์อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวผมจะลองดูว่าไฟเข้าแล้วเสียงไม่ออกจริงไหม เช็คอาการเบื้องต้นครับผมเดี๋ยวลองเสียบแฟลชไดรฟ์เนาะ ไฟก็เข้าอยู่ ลองเสียบแฟลชไดรฟ์ นี่ครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ปุ๊บ จะลองไล่ ลอง ไฟก็เข้าปกติก็ผมนี่ แต่เสียงไม่ออกเนาะนี่เป็นกัน EQ ครับผม EQ อ๋อ นี่ครับผมเนาะ ไฟเข้าเสียงไม่ออกรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรครับผมนี่ เพื่อนๆพี่ๆดูครับผมเนี่ยมาเต็มๆครับผมนั่นเนี่ย ใคร ไปดูบุหรี่วะเนี่ย ครับผมนี่อาการ จะซ่อมได้ไหมครับผมเนาะไหม้ขนาดนี้ โอ้โห ควันขโมงเลยครับ ไหนๆก็จะไหม้แล้วให้ไหม้ไปเลยอ่ะ นี่ครับผม ควันขโมงเลย อย่างนี้ต้องเช็คครับผมเนาะต้องเช็คว่ามันเป็นอะไรรู้สาเหตุแล้วครับผมว่าทำไม ไฟเข้าแล้วเสียงไม่ออกครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ก่อนเนาะ นี่อาการเริ่มหนักแล้ว อาการเริ่มหนักแล้ว เดี๋ยวรอชมในคลิปหน้าครับผมว่าอะไรเสียครับผมเนาะ